นะคะก็คือศาลก็ต้องมองดูว่าเด็กอยู่กับใครมีความผาสุกดีกว่ากันแล้วเด็กอยู่กับใครมีสวัสดิภาพที่มีสุขภาพจิตและมีความอบอุ่นดีกว่ากันนะ เมื่อเช้าไปศาลมานะคะเนื่องจากว่าเมื่อเช้าเนี่ยหายไปตั้งแต่เช้าเลยเพิ่งจะกลับมาเนื่องจากเสร็จภารกิจไปศาลมาเมื่อเช้านะคะไปศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของเด็กเนี่ยสิทธิของเด็กเนี่ยคือ สิทธิแล้วก็สวัสดิการของเด็กเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญกว่านะพ่อแม่ทะเลาะกันก็ตามนะพ่อแม่ทะเลาะกันเนี่ยก็คือต้องดูด้วยสวัสดิภาพของเด็กเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็การที่เราจะเอาเด็กไปเลี้ยงดูหรืออยู่ด้วยนะคะอยู่ด้วยแล้วก็การที่เด็กจะเอาไปแบบอยู่กับเราเราสามารถมีความสามารถในการเลี้ยงดูได้ไหมและสถานที่บ้านเราเนี่ยเราสามารถที่จะสามารถหรือ เขาเรียกว่าเด็กอยู่แล้วมีความสุขผาสุกหรือเปล่าสบายไหมอยู่สุขสบายหรือเปล่าอะไรแบบนี้ด้วยนะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเด็กนะคะเรื่องพ่อแม่ฟ้องกันทะเลาะกันอย่างเงี้ยต้องดูด้วยนะว่าเด็กชอบหรือเปล่าเด็กต้องการหรือเปล่านะแต่เกิดพ่อแม่ต้องการพ่อจะเอาอย่างแม่จะเอาอย่างแต่ว่าลูกไม่ต้องการอันนี้มันก็อยู่ขึ้นกับเด็กด้วยนะบางทีก็ต้องถามเด็กด้วยว่า ต้องการอะไรชอบอะไรไหมแต่ไม่ใช่หยิบยื่นแล้วก็ยัดเยียดให้นะคะยัดเยียดให้แบบนี้เนี่ยอืมนะคะก็คือศาลก็ต้องมองดูว่าเด็กอยู่กับใครมีความผาสุกดีกว่ากันแล้วเด็กอยู่กับใครมีสวัสดิภาพที่มีสุขภาพจิตและมีความอบอุ่นดีกว่ากันนะคะนี่เป็นเรื่องของศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะที่ไปมาเมื่อเช้านี้ก็นำมาเล่าให้ฟังเนาะ ใครมีปัญหาใครที่มีปัญหาเหมือนเดิมนะจ๊ะปัญหาเหมือนเดิมใครมีปัญหาปรึกษาได้เช่นเดียวกันนะคะช่วงนี้สัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์หน้าวันหยุด
มีสวัสดิภาพที่ มีสุขภาพจิตและมีความ
ทั้งสัปดาห์เลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครจะไปไหนต้องระมัดระวังเนื่องจากว่าตอนนี้กระแสโควิดมันมาเร็วมากๆนะคะเขาบอกติดคนรวยแต่ว่าคนจนลำบากเพราะว่าอะไรเนื่องจากว่าคือคนมีสตางค์ไปเที่ยวคลับเที่ยวบาร์เที่ยวสถานบันเทิงต่างๆแล้วไปติดโควิดมาแล้วก็มาแพร่เชื้อโรคแพร่กระจายมาสำหรับคนที่แบบ แบบทั่วไปชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาผลกระทบของคนทั่วไปของคนที่ เรียกว่าของคนที่แบบ หาเช้ากินค่ำคืออะไรเนื่องจากว่าสถานบันเทิงปิดที่ทำงานปิดนะคะทุกอย่างปิดแล้วก็คนแรงงานที่ใช้แรงงานทำมาหากิน รายวันแล้วก็ทำมาหากินเงินเดือนมนุษย์มนุษย์มนุษย์เงินเดือนแบบนี้เนี่ยนะมันก็ทำให้แบบมีปัญหามีผลกระทบไปหมดเลยเนื่องจากว่า ธุรกิจปิดกิจการลูกจ้างก็ต้องตกงานลูกต้องลูกจ้างก็ต้องหยุดทำงานเนื่องจากว่าหยุดทำงานปุ๊บก็ไม่มีรายได้ไม่มีชาติมีแต่ใช้มีแต่รายจ่ายไม่มีรายได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครนะคะมีปัญหาเรื่องราวกฎหมายถึงแม้ว่า ธุรกิจหยุดกิจการนะคะ สัปดาห์หน้าสงกรานต์หยุดไม่ได้ทำงานแต่ปัญหาเรื่องคดีความมันไม่ยุติมันไม่ได้จบแค่นี้นะคะคดีความมันมีทุกวันบางศาลนะตอนนี้นะคะไปศาลมาเนี่ยศาลส่วนใหญ่ประกาศหยุดนะคะประกาศหยุดทำการชั่วคราว ไม่ใช่ว่าปิดศาลนะคะเพียงแต่ไม่พิจารณาคดีนะศาลเนี่ยเปิดทำการปกติแต่ไม่มีการพิจารณาคดีในบัลลังก์แค่นั้นเองเนื่องจากว่าไม่รู้ว่าประชาชนที่เข้ามาติดต่อศาลนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงแค่ไหนไปไหนมาบ้างจะมีโรคโควิดติดมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นศาลก็ต้องมีการป้องกันระมัดระวังพอสมควรที่จะไม่ให้ คนเข้ามาในศาลเยอะๆไม่รู้ใครเป็นใครนั่นแหละนะศาลก็เลยบางศาลก็เลยสั่งว่าถึงสิ้นเดือนนี้เนี่ยอาจจะไม่มีพิจารณาคดีชั่วคราวนะคะแต่ว่าถ้าเป็นกรณีฉุกเฉินแบบนี้ก็สามารถไปศาลได้นะคะศาลก็ไม่ได้ว่าหยุดทักทุกอย่างเลยยังทำงานปกติเพียงแต่ว่าคดีสู่ศาลการพิจารณาชั้นศาลอาจจะยุติไว้ชั่วคราวหรือว่าการหยุดการพิจารณาไว้สักพักนะจนกว่าว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นนั่นแหละนะคะ เออนะคะเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์กันบ้างทักทายกันบ้างดีกว่านะสวัสดีนะครับสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามากันแล้วนะจ๊ะสวัสดีค่ะยังยังค่ะพรุ่งนี้ที่ทำงานจ้าคุณกุ้งคนสวยอ้อเหรอยังทำงานอยู่อันนี้จริงๆแล้วสัปดาห์หน้านะใครไม่ได้ไปไหนตัวเองก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะสิบสองเนี่ยทุกคนเขาหยุดกันหมดแล้วสัปดาห์หน้าอยู่ทั้งสัปดาห์แต่ดิฉันไม่ได้ไปไหนก็ยังทำงานอยู่เหมือนเดิมนะคะเพราะว่าหลังจากสัปดาห์สัปดาห์ถัดไปแล้วหลังสงกรานต์เนี่ยมีขึ้นศาลแทบทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการซ้อมพยานการเตรียมเอกสารต่างๆนะคะก็ใช้เวลาณช่วงนี้แหละ <laughs> นะ หน้าตาสดใสจังขอบคุณนะคะวันนี้หน้าตาสดใสนี่คือวันนี้ได้มัดผมมาเนี่ยเพราะว่าอาจจะเปลี่ยนทรงผมบ้างไม่ได้สระผมมั้ง <laughs> นะ สวัสดีทุกคนนะแล้วก็ทุกๆท่านนะจ๊ะคุณมีลักขะนะก็สวัสดีทักทายทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะพระกุ้งสวัสดีค่ะสวัสดีครับนะคะแชร์แล้วขอใครเข้ามาแล้วฝากแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยชอบทรงผมเปิดหน้านะจ๊ะดูสว่างสวัยดีจังจ้าคุณวัดเบลเยียมตื่นทันนะวันนี้นะเพราะว่าวันนี้เรามาช้าไงนะเปิดหน้าผากแล้วโง่เฮงอาจจะแบบดีขึ้นหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ <laughs> นะคะเอออาจจะหน้ามันใสเปล่งไปเลยส่องกระจกได้เลยมั้งเนี่ยอืมนะคะทำงานอยู่พัทยาครับ ทำงานอยู่พัทยาก็ต้องมีความเสี่ยงต้องระมัดระวังด้วยนะคะช่วงนี้เนื่องจากว่า เเราไม่ได้ไปไหนหรอกเราไม่ได้เที่ยวไหนแต่ว่าคนที่มาสัมผัสเราหรือมาใกล้ตัวเรามาหาเราเนี่ยก็มีความเสี่ยงเพราะเราไม่รู้ว่าเขาไปไหนมาบ้างเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงความเสี่ยงนะหลีกเลี่ยงการพบปะสังสรรค์ได้ยิ่งดีแล้วก็ทุกครั้งการที่เราเจอหน้ากันพูดคุยกันควรสวมหน้ากากตลอดเวลาจะดีกว่านะคะอืม สอบถามหน่อยครับเราออกงานจะได้เบิก ออกจากงานจะได้เงินจ่ายอะไรอ่ะจะได้เงินออกเปล่าครับถ้าเราทำงานนะตามกฎถ้าทำงานครบนะง่ายๆเอาภาษาชาวบ้านครบหนึ่งปีแล้วกันครบหนึ่งปีแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเเราเขาเรียกว่าเลิกจ้างถ้าเราลาออกเนี่ยเขาไม่จ่ายค่าชดเชยอยู่แล้วแหละเพราะลาออกปกติสมัครใจลาออกแต่ถ้าเกิดเขาเลิกจ้างเลิกจ้างโดยที่ไม่เป็นธรรมเขาต้องจ่ายค่าชดเชยให้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราลาออกเนี่ยเขาไม่จ่ายแน่ๆนะเขาไม่จ่ายนะเพราะเราสมัครใจออกเองนะคะถ้าเกิดว่าเขาเลิกจ้างเนี่ยต้องดูด้วยว่าเลิกจ้างเป็นธรรมหรือเปล่าถ้าเกิดว่าเลิกจ้าง ไม่เป็นธรรมเราก็สามารถที่จะเรียกค่าชดเชยให้เขาจ่ายได้นะมันต้องดูข้อเท็จจริงด้วยนะจ๊ะนะ เเลี้ยงลูกแบบเป็ดแบบไก่กาน่าจะดีกว่าครับหากินเองเออก็ดีเหมือนกันเนาะเออส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ คนไทยไม่ใช่แบบนั้นสิเลี้ยงลูกเนี่ยบางทีเลี้ยงลูกเนี่ยเออมันแตกต่างกันมากเลยคนมีตังกับคนไม่มีตังถ้าคนมีตังเนี่ยเขาจะเลี้ยงลูกแบบทนุถนอมมากๆเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบไข่ในหินน่ะเลี้ยงดูเปย์ทุกอย่าง support ทุกอย่างเลยเด็กจะเอาอะไรหาให้นู่นนี่นั่นแบบสุขสบายทุกอย่างเลยแต่สำหรับเด็กคนที่แบบว่าพ่อแม่หาเช้ากินค่ำเนี่ยอันนี้เนี่ยเขาจะเลี้ยงแบบธรรมชาติเออแต่แบบธรรมชาติจริงๆนะแบบคือแบบว่าเออแบบ ไม่ต้องแบบทนุถนอมอะเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ดูแลเนาะเพราะฉะนั้นในความแตกต่างการเลี้ยงลูกของคนมีตังกับคนที่ไม่มีตังเนี่ยมันแตกต่างกันมากๆเลยเพราะฉะนั้นคนที่เกิดมาแล้วแข็งแกร่งคือใครก็คือคนที่มาจากพื้นฐานที่แบบว่าเออไม่ค่อยมีตังอะเออพื้นฐานแบบธรรมดาเป็นคนธรรมดาที่ไม่ใช่เศรษฐีอะพวกนี้เกิดมาแล้วจะแข็งแกร่งมากกว่านะแต่ว่าเพราะการที่เรียนโรงเรียนเนี่ยโรงเรียนดีโรงเรียนแบบมีชื่อเสียงกับโรงเรียนวัดเนี่ยมันไม่สมัยนี้มันไม่ได้วัด การอยู่ที่ชื่อเสียงโรงเรียนแล้วนะมันอยู่มาตรฐานของบุคคลมากกว่านะคะบางคนจบโรงเรียนวัดอย่างเงี้ยได้เป็นใหญ่เป็นโตเยอะแยะมากมายแต่บางคนจบโรงเรียนที่ใหญ่โตโรงเรียนมีชื่อเสียงแต่ไม่ได้เรื่องเลยอย่างเงี้ยนะเป็นแบบนักเลงเกเรก็มีเยอะแยะมากมายนะคะเพราะฉะนั้นคุณภาพของชีวิตของคนเนี่ยมันอยู่ที่ไม่ใช่อยู่ที่สถาบันนะสมัยนี้ไม่ใช่อยู่ที่สถาบันแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่เสียงของสถาบันด้วยอยู่ที่คุณภาพชีวิตของการที่ตัวตัวที่พ่อแม่เขาเลี้ยงดูลูกอะนะว่าจะใช้วิธีการอบรมสั่งสอนลูกอบรมลูกอย่างไรดีกว่านะอืมค่ะนะ เออสวัสดีค่ะพายกุ้งสวัสดีจ้า คุณศักดิ์สิทธิ์ให้หัวใจหมายเลขหนึ่งมาเยอะแยะมากมายเลยขอบคุณนะคะเพื่อนบ้านในโครงการต่อเดินต่อเติมอาคารปลูกยึดกำแพงมีหน้าต่างสามารถมองส่องเข้ามาบ้านเราได้สามารถฟ้องร้องให้ทุบตึกได้ไหมเอ่อถ้าเกิดว่ามันดูลักษณะแล้วเนี่ยนะคะ เราอยู่แล้วมันมีความรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยหรือว่าเขามา ลูกคุกคามหรือว่าล่วงล้ำหรือว่ามาคอยสอดส่องเราหรือทำให้เรารู้สึกไม่ปลอดภัยเราก็สามารถแจ้งได้นะให้แจ้งมาตรวจสอบให้แจ้งให้เขตมาตรวจสอบได้นะคะบางทีแล้วมันพีหน้าต่างแล้วมันต้องมาสอดส่องเราตลอดเวลาแบบนี้เราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยปลอดภัยหรือว่าเราไม่เป็นตัวของตัวเองเลยแล้วก็อยู่โดยแบบระหวาดระแวงแบบนี้เราก็สามารถแจ้งเขตได้แล้วเขตเข้ามาตรวจสอบดูอาจจะต้องสั่งให้ปิดหน้าต่างตรงนี้ก็ได้นะคะสั่งให้ปิดด้านนี้ให้ทึบไปเลยห้ามมามองบ้านเราห้ามส่องมาหาบ้านเราอย่างเงี้ยก็ได้นะคะก็ไปแจ้งเขตให้เขาตรวจสอบดูนะคะ ค่ะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ